วันนี้พามาชมเหรียญพระอาจารย์โง้วกิมโคยนะครับหรือเซียนแปะโรงสีนะครับรุ่นมหาสมปรารถนาฟ้าประทานพร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ รุ่นนี้ก็ สร้างจากตำนานรูปหล่อบูชารุ่นแรกนะครับส่งต่อความศรัทธาสู่เหรียญเป็นพิมพ์เสมานะครับ นี่ก็มา พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับ นี่ก็ จะนำ เนื้อที่ยังเหลืออยู่นะครับมาให้เพื่อนๆได้ได้ชมนะครับ ทุกเนื้อนะครับ บางเนื้อ ก็ขายไปแล้วบางเนื้อเหลือก็เหลือไหนๆก็ชมเนื้อนั่นนะครับ รุ่นนี้ก็จะสร้าง ในวัน ที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเป็นงาน มหาบุญกฐินสมปรารถนานะครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะเอา ไปสร้างพระมหาเจดีย์นะครับ ที่ สถานธรรมดอย ดวงแก้วสัพพัญญูนะครับ บ้านทุ่งม่านเหนือตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เป็นมหางานบุญครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ออกแบบได้สวยนะครับเป็นเหรียญเสมา หลังข้างหลังก็เป็น ยันเซียนแปะโรงสีนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปชมทีละเนื้อนะครับที่เหลืออยู่นะครับ เนื้อแรกนี่เลยครับเนื้อทองทิพย์โคตรพิเศษรายการแถมยกลังนะครับ ต่อมาก็เป็นรายการที่แปดเนื้อนวะลงยาบนแดงขอบน้ำเงินครับ นี่ก็รายการที่เก้าเนื้ออาปาก้าลงยาแดงน้ำเงินครับ นี่รายการที่สิบเนื้ออาปาก้าลงยาแดงเขียว นี่รายการที่สิบเอ็ดเนื้ออาปาก้าลงยาน้ำเงินแดงครับ รายการที่สิบสองเนื้ออาปาก้าลงยาน้ำเงินเขียวครับ รายการที่สิบสามเนื้ออาปาก้าลงยาเขียวแดงครับ รายการที่สิบสี่เนื้ออาปาก้าลงยาธงชาติครับสวยงามทีเดียว รายการที่สิบห้าเนื้ออาปาก้าลงยาเขียวน้ำเงิน รายการที่สิบหกเนื้อฉนวนมวลสารคูบาลงยาแดงน้ำเงินครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเนื้อฉนวนมวลสารครูบาลงยาแดงเขียวครับ รายการที่สิบแปดเนื้อฉนวนมวลสารครูบาลงยาน้ำเงินแดงครับ ไป ก็ รายการที่สิบเก้านะครับเนื้อฉนวนมวลสารครูบาลงยาน้ำเงินเขียวครับ ก็รายการที่ยี่สิบเนื้อฉนวนมวลสารครูบาลงยาเขียวแดงครับ นี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดเนื้อฉนวนมวลสารครูบาลงยาเขียวน้ำเงินครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงน้ำเงินครับ รายการที่ยี่สิบสามเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงเขียวครับ ก็ รายการที่ยี่สิบสี่เนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินแดง รายการที่ยี่สิบห้าเนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินเขียวครับ ก็รายการที่ยี่สิบหกนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวแดง นี่ก็รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาธงชาตินะครับสวยงามทีเดียวครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวน้ำเงินครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเนื้อทองแดงลงยาแดงน้ำเงินครับ นี่ก็คือรายการที่สามสิบนะครับเนื้อทองแดงลงยาแดงเขียวครับ นี่เนื้อที่สามสิบเอ็ดนะครับเนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินแดงครับ รายการที่สามสิบสองนะครับเนื้อทองแดงลงยาน้ำเงินเขียวครับ รายการที่สามสิบสามนะครับเนื้อทองแดงลงยาเขียวแดงครับ ก็ รายการที่สามสิบสี่เนื้อทองแดงลงยาเขียวน้ำเงินครับ ก็รายการจะสร้างรายการที่สามสิบห้าเนื้อทองฝาบาทนะครับ รายการที่สามสิบหกเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ สวยงามทีเดียวครับ รายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดเนื้อตะกั่วโค้ดเก้ารอบนะครับ ก็มาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พิมพ์เดียวกันหมดทุกเหรียญนะครับนี่ก็เอาตัวอย่างมาให้ดูเหรียญเดียวนะครับเอาตัวอย่างของเนื้ออาปาก้ามาให้ชมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นหลังยัน หลังยัน ของพระอาจารย์นะครับเซียนแปะโรงสีนะครับ อันบนก็พิมพ์หนังสือลาภผล พุนทวีนะครับ นี่ก็มาพร้อมผ้ายันนะครับ ผ้ายันสีส้มนะครับก็ มียันพระอาจารย์โง้วกิมโคยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับก็พิมพ์ชื่อรุ่นมหาสมปรารถนาฟ้าประทานพร สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรันหมายเลขนัมเบอร์ด้วยนะครับแต่ละผืนหมายเลขไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ มีแถมนะครับ ใครบูชาหนึ่งเหรียญก็จะแถมผ้ายันหนึ่งผืนนะครับ ท่านใดสนใจบูชาก็ทักมานะครับ ท้ายคลิปมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับพร้อมแบ่งบูชานะครับ สนใจเนื้อไหนที่นำเสนอไปก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ก็ยังเหลืออีกหลายเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ชอบก็อย่าลืม กด ไลค์กด ติดตามทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ